หลายคนอาจจะสงสัยว่าทีมที่ตัวเองรัก ทีมที่ตัวเองเชียร์นั้นเคยตกชั้นไหม และตกชั้นครั้งล่าสุดนั้นเมื่อไหร่ Nattha Nagball วันนี้ขออธิบาย 10 ทีมดังที่เคยตกชั้นจากลีกสูงสุดของอังกฤษ ทีมแรกคืออาร์เซนอลตกชั้นครั้งล่าสุดในวันที่ 19 เมษายน ปี 1913 หรือ 111 ปีก่อน ทีมที่ 2 ลิเวอร์พูลตกชั้นครั้งล่าสุดในวันที่ 17 เมษายน ปี 1954 หรือ 70 ปีก่อน ทีมที่ 3 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกชั้นครั้งล่าสุดวันที่ 27 เมษายน 1974 หรือ 50 ปีก่อน ทีมที่ 4 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ตกชั้นครั้งล่าสุดวันที่ 14 พฤษภาคม 1977 หรือ 47 ปีก่อน ทีมที่ 5 เชลซี ตกชั้นครั้งล่าสุดวันที่ 28 พฤษภาคม 1988 หรือ 36 ปีก่อน ทีมที่ 6 แมนเชสเตอร์ซิตี้ ตกชั้นครั้งล่าสุดวันที่ 7 พฤษภาคม 2001 หรือ 23 ปีก่อน ทีมที่ 7 เวสต์แฮมยูไนเต็ด ตกชั้นครั้งล่าสุดวันที่ 15 พฤษภาคม 2011 หรือ 12 ปีก่อน ทีมที่ 8 แอสตันวิลล่า ตกชั้นครั้งล่าสุดวันที่ 16 เมษายน 2016 หรือ 8 ปีก่อน ทีมที่ 9 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ตกชั้นครั้งล่าสุดวันที่ 11 พฤษภาคม 2016 หรือ 8 ปีก่อน และทีมสุดท้ายอย่างเลสเตอร์ซิตี้ ตกชั้นครั้งล่าสุดวันที่ 28 พฤษภาคม 2023 หรือ 1 ปีก่อน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ที่คลายทุกข้อที่คุณสงสัย โปรดกดติดตามให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ